สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กับเกม Super Snail กันนะครับผม ก็เกมนี้นะครับก็เป็นเกมในมือถือนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเกมแนวไหนนะ แต่เห็นแบบมันอยู่ในแบบช่วง top ๆของเกมเลยนะครับผมในความนิยมเนาะก็เลยจะลองมาเล่นกันดูนะครับผม ชื่อหอยทากสุดแกร่งนะทุกคน ไปทางนั้นเราไปเล่นกันเลยแล้วกันนะครับผม เริ่มเกมกันเลยแล้วกัน โอ้อะไรเนี่ย เรื่องนี้ถูกปรับแต่งขึ้นมาจากเรื่องจริงเพื่อไม่ให้ละเมิดลิขสิทธิ์อ๋อโอเค ปฏิทินโลกปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม โอ้โห โลกถูกจู่โจมโดยพลังปริศนา โอ้โห บ้านเมือง เฮ้ย หนังสือพิมพ์ พื้นที่ทั้งหมดล้วนกลายเป็นอะไรวะเนี่ย พื้นดินที่ไม่เกรียมใช่ไหมอ๋อ โอเค ข่าวโคเรียว <laughs> อารยธรรมของโลกกำลังถึงวันดับสูญนะฮะ เอาวะ อัตราการสูญพันธุ์อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เกือบหมด เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอ้โห หุ่นยนต์เหรอ หุย หุ่นยนต์เพียบเลย มีเพียงสิ่งมีชีวิตไม่กี่ตนที่รอดได้เท่านั้น โอเค หอยทากนั่นเอง <laughs> หอยทากรอดชีวิต โอ้หอยทากบอกเซ็งเลย รอดอยู่ตัวเดียว หอยทากตัวนี้รู้สึกสิ้นหวังกับอนาคตอย่างมาก <laughs> ยังไง โอ้ เจ้าคิดจะยอมแพ้ต่อโชคชะตาอย่างนั้นเหรอ ผมยอมแล้ว ฉันไม่ยอม เอาอะไรดีวะ ยอมแม่งเลย <laughs> แล้วไง คิดว่าโชคชะตาจะยอมปล่อยเจ้าไป ป้าชิป ไงทำตัวสุนทรแบบนี้ฟะ <laughs> มันคิดว่าเราแบบไม่ยอมแพ้ใช่ไหม เจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุใดโลกถึงต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมเช่นนี้ และมีจุดเริ่มต้นมาจากที่ใด อ๋อ รู้เปล่า อะไรอย่างเงี้ย ก่อนอื่นข้าขอแนะนำตัวก่อน ข้าคือเจตจำนงแห่งโลก ไกอา เอาวะ หนึ่งร้อยปีก่อน ใต้ส่วนลึกของมหาสมุทรอินเดียจู่ๆก็มีปีศาจแปดตนถือกำเนิดขึ้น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  พวกมันคอยสั่งสมพลังอย่างเงียบงัน จนกระทั่งกลายเป็นหายนะของโลก โอ้โห อะไรวะเนี่ย ดาว เฮ้ย โอ้โห อ๋อ แปดตัวใช่ไหม โอ้โห แต่ละตัว เท่ๆทั้งนั้น นี่ไง โคเรียวเทพอสูร
我が剣
เจปันเทพดาบ จินหลงเทพมังกร เท่ว่ะไอตัวนี้ เฮ้ย อเมเรียเทพสงคราม ไอ้นี่เหมือนตัวร้ายสไปเดอร์แมนเลย อิงกฤษเทพสายฟ้า อุ้ยมัมมี่มาเลย ไอยิปเทพมรณะ <laughs> ไอยิปว่ะ กรีซเทพมนตรา และสุดท้าย
दुनिया में सभी
โอ้โห
खत्म हो जाएंगी।
โอ้โห อินดาเทพธรรมะว่ะ เอาเรื่อง แปดเทพ ปีศาจ พิชิต ฟ้า โอเค <laughs> ทำไมชื่อมันดูอลังการเหลือเกิน โชคไม่ดีที่ข้าพ่ายแพ้ให้กับเจ้าพวกนั้น ตอนนี้ก็เลยเหลือเพียงดวงตา <laughs> ก็คือสู้แพ้กันเลยเหลือแค่ลูกตา เอาเรื่อง ถ้าอยากหยุดยั้งหายนะ ก็จะเป็นต้องทำลายห้วงมิติ และส่งเจ้ากลับไปยังหนึ่งร้อยปีก่อน อ๋อย้อนเวลานั่นเอง ในยุคนั้นเทพปีศาจเพิ่งจะถือกำเนิดพลังของพวกมันยังไม่แข็งแกร่งนัก โอเค ตราบใดที่เจ้ามันเติมเงินฝึกฝนตัวเอง <laughs> สักวันจะต้องโค่นล้มพวกมันได้สำเร็จแน่ ต้องเติมเงินด้วยเหรอวะ ภารกิจกอบกู้โลกครั้งนี้ ต้องฝากไว้ที่เจ้าแล้ว ไปเถอะ ขอให้โค่นล้มเทพปีศาจให้ได้นะ สรุปคือ โอ้โห time machine ตัวเนี้ย เอาวะ แล้วเราก็ต้องเข้าไป ก็คือเหลือเหลือแค่เราคนเดียวที่เป็นหอยทากใช่ไหม แล้วเราก็ต้องแบบ โอ้โห เฮ้ย อะไรวะเนี่ยลูกออส เฮ้ย <laughs> ทับไปนั่นเลยเมื่อกี้ แล้วยังไง ติดๆฉันคือโปรแกรมอัจฉริยะของ Time Machine ปีนี้คือปี สองพันยี่สิบสาม หรือก็คือ หนึ่งร้อย ปีก่อนนั่นเอง ดูเหมือนว่าโชคของเองก็ไม่เลวนี่ การทะลุมิติครั้งนี้ไม่ทำให้ฟังก์ชันคลีนพังทลาย หอยทากส่วนใหญ่มักจะข้ามมิติล้มเหลว และมักตายเพราะการล่มสลายของพวกควอนตัมที่เกิดขึ้นจาก ลูปวังวนนั่นเอง คนรับช่วงต่อตรงนี้เป็นสิ่งมีชีวิตสีชมพู เอ๊ะ คนรับช่วงไปไหนแล้ว ตามหลัง <laughs> เธอน่าจะอยู่แถวนี้นี่ ไอเชี่ยเละไปแล้ว ช่างเถอะ เองก็ช่วยเหลือตัวเองไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ไอ้นั่นทับบี้จนแบบเละไปเลยอะ่ะ โห อะไรวะเนี่ย เอ่อ อันนี้คือ quest ใช่ไหม เก็บเห็ด เก็บลูกออส เก็บของจิตปาถะ โอเค นี่ไงเก็บ อันนี้คือเราได้เห็ดมานะครับ นี่เลย มีปริมาณอาหารด้วยว่ะ โอเค เก็บลูกออส คุณตักลูกออสขึ้นมาได้จำนวนหนึ่งโห สามพันแปดเลยเหรอ แล้วก็เก็บของจิตปาถะพวกนี้ปะ อันนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ ไม้นะ นี่เก็บมา ได้หินได้ไม้ หนังสือพิมพ์ด้วยเหรอ โห มีหลายอย่างอยู่เนี่ย โอเค quest เสร็จแล้ว โอเค quest เสร็จแล้วเราได้อะไรเอ่ย ชิ้นส่วนคู่มือข้ามมิติ โอเค ไปโซนด้านขวา อ๋อ ปัดได้ โอเคครับผม ชืบแบบนี้แล้วก็ อะไรวะเนี่ย ฮัลโหล ได้ยินที่ฉันพูดไหม นี่คือสำนักงานใหญ่ผู้ข้ามมิติ <laughs> ฉันชื่อชุนฮี ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน อย่าได้ใจไป ผู้ข้ามมิติ ไม่ได้มีแต่นายหรอกนะ ก่อนหน้านี้ฉันเคยรับคนแบบนายมาแล้ว โอ้โห กี่ กี่แบบนะ แปดหมื่นกว่าคนเลยเหรอ โคตรเยอะ ไปท้าทายเทพปีศาจคนเดียวมีโอกาสรอดไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้น ต้องไปหาพวกกิกกี้มาเพิ่มแล้ว โอเค เนื่องจากข้อมูลเยอะเกินไป ทางนี้ก็เลยต้องจัดระเบียบให้เข้ากับ อ่า เข้าที่เข้าทาง เออ เอ้า กรอกข้อมูลส่วนบุคคลก่อนเถอะ โอเค ชื่อนั่นเอง โอเค ชื่อ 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 ชื่อก็ต้อง โอ้โห แป๊บนึงนะ นี่เลย ชื่อเรา โอเค เรียบร้อย มั่นใจนะว่าจะใช้ชื่อ FRANKER อะ เอาเถอะ ฉันไม่สนอยู่แล้ว ถ้านายคิดว่าไม่ขายหน้าก็พอ ไม่มีปัญหาเดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีปัญหาแล้วกัน ฉันได้บันทึกข้อมูลส่วนบุคคลของนายลงไปในระบบแล้ว ถึงนายจะตุย แต่ทุกคนก็จะจำชื่อนายได้เสมอ <laughs> เอาวะ ฐานเก่านี่เป็นของสมนาคุณจากทางองค์กร อะไรวะเนี่ย เจ้าของคนก่อนหายไปสาบสูญไประหว่างปฏิบัติหน้าที่ โอเค ก่อนที่จะหายไปเขาได้ส่งข้อความมาว่าพบร่องรอยของเทพปีศาจบริเวณกรุงโซล ข้อความนี้สำคัญมาก แถมมันอยู่ไม่ไกลจากไหนด้วยเพราะงั้น เลยตัดสินใจว่าจะส่งนายออกไปสำรวจ เมื่อวานฉันส่งข้อมูลภารกิจให้นายแล้วนะ รีบเตรียมของให้พร้อมก่อนออกเดินทาง โอเค คือเราต้องไปฆ่าเทพเจ้าอย่างเงี้ยเหรอ เทพเจ้าปีศาจ โอเค มีของมาส่ง อันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอ้โห เยอะแยะมากมาย ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว รีบออกมาเถอะ เราต้องไปที่ที่ไหนวะ โคเรียวเนี่ยนะ เริ่มสำรวจข้อมูล อันนี้ผมก็กดตามเขาก่อนเลยเนาะ ไป ยังงงๆอยู่เลย อะไรก็ไม่รู้ เอาล่ะ กว่าจะส่งหมอนี่ออกไปได้ ดูจากเวลาแล้ว คนต่อไปน่าจะมาถึงแล้วล่ะ เอ่อ ดูเหมือนว่าจะลืมบอกไปด้วยแฮะ ว่านักฆ่าของเทพปีศาจช่วงนี้ตึงมือไปหน่อย ฮึ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ล็อกเป้าหมายเริ่มได้ อ้าว เชโด มีบาเรีย เกิดอะไรขึ้นกัน โอ้โห เตรียมอาวุธหนัก <laughs> เฮ้ย เจ๊คนนี้โคตรโหดอะ โอ้โห อะไรวะน่ะ อือหือ เลเซอร์ โอ้โห ขาดครึ่งเลยเหรอ ลูกบ้าเริ่มเยอะขึ้นจริงๆ กล้ามากที่ลงมือกับฉัน ฉันเป็นถึงตัวละครหลักของเกมเชียวนะ <laughs> แต่ก็อดเป็นห่วงหอยทากตัวนั้นไม่ได้แฮะ เพราะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ข้ามมิติมา ก็มีชีวิตรอดไม่เกินหนึ่งวัน เอาไงดี เฮ้ย ไฟ เกิดอะไรขึ้น เอาปะ เป็นไปไม่ได้ เอาเชี่ย โอ้โห ตัวหลักของเกม ไหนที่สุดก็จัดการยายหนูนี่ได้สักที คนที่กล้ามาต่อกรกับท่านเทพ มักจะจบไม่สวยทุกรายแหละ ท่านเทพผู้ยิ่งใหญ่เองก็มีทักษะในการสร้าง time machine และส่งเราย้อนเวลามาเพื่อหยุดยั้งพวกเองเหมือนกัน โอเค เอ๊ะ กระดาษนี้มันอะไรเนี่ย FRANKER งั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเจ้านั่นจะไปได้ไม่ไกลสินะ พิกัดใกล้ซะด้วย งั้นไปไปหน่อยละกัน เมื่อถึงตอนนั้นก็จะเป็นวันตายของเองละ <laughs> งานเข้าแล้วกันทุกคน จะมีคนมาฆ่า คือนี่มันหนังสือพิมพ์เก่า หนังสือพิมพ์สามารถใช้งานได้ด้วย เอามาทำอะไรวะ ค้นพบเซลล์ปริศนาสามรายในกรุงโซล มีเชื้อปรากฏ โอเค มีเชื้อปรากฏอย่างนั้นลือ อันนี้ผมกดตามไปเลยนะ อันนี้ก็น่าจะอะไรสักอย่าง เป็นชิ้นส่วน กดที่ Time Machine โอ้โห ติ้ง ฉันมีข่าวดีกับข่าวร้ายมาบอก จะฟังข่าวไหนก่อนดี ข่าวร้ายคือฉันไม่มีโปรแกรมขากลับเอา ไอคนที่ส่งเองมานี่ไม่คิดจะส่งเองกลับไปด้วยซ้ำ <laughs> ข่าวดีก็คือหมอใช้ของฉันยังใช้ได้อยู่ ในแต่ละวันจะช่วยสร้างเครื่องเร่งเวลาให้กับเองได้ เอาไปสิสิ่งนี้จะช่วยเองสำรวจได้ ราวกับติดจรวดเลย อย่าลืมมาหากันบ่อยๆด้วยล่ะ ของดีก็ต้องรีบใช้งาน คืออะไรวะ ถึง อ่า ถึงแล้วใช่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห อ๋อ มันเหมือนเป็นไอ้นี่ปะ ได้อะไรวะเนี่ย ผมยังงงๆอยู่เลยนะ ได้รับเซลล์เทพปีศาจ เซลล์ซอมบี้บวกห้า สำรวจกันต่อ อ่ะ กดไปเรื่อยๆใช่ไหม ได้ลูกออส เฮ้ย เหมือนจะเจออะไรหอยทากกับสาวกเทพ ตีกันทุกคนดู อื้อ ตบไปเลย เฮ้ย สู้มัน เออ ชนะอยู่ นี่ไงล่ะ <laughs> เฮ้ย สู้ชนะด้วย หอยทากเริ่ม อ่า พัฒนาตัวได้แล้ว ต้องกดอะไรวะ กดตัวนี้หรอ อันนี้ระบบนักล่านะครับ เพิ่มเลเวลได้อย่างเงี้ยหรอ โอ้โห โคตรเท่อะ พัฒวิวัฒนาการเลย โอเค อ๋อ เหมือนของครบแล้วก็สามารถวิวัฒนาการได้อะไรอย่างงี้ ว้าว เลือกพลังใหม่ อวัยวะใหม่เขี้ยวของผู้กลืนกิน โอ้โห นึกว่าน้องโล่ มา อันนี้คืออะไร อ๋อมีให้ดูด้วย เฮ้ย เชโด มีวัฒนาการสำเร็จ มีเขี้ยว <laughs> มีเขี้ยวของผู้กลืนกิน เมื่อสำรวจจะกลืนกินศัตรูที่ได้รับเซลล์ เพื่อได้รับเซลล์เทพ โอเค เทพปีศาจ สู้อีกแล้ว ขอทดลองหน่อยเนี่ย อือคือถ้าเกิดว่าเราสู้ชนะเราก็แบบได้เซลล์เทพมาใช่ไหม เฮ้ย นี่ไงแดกแม่งเลย <laughs> โอเค แล้วก็ลุยกันต่อ น่าจะใช่นะ โอ้ มี cutscene ว่ะ ร้านปลาหมึก มีแมวด้วย โอ้โห แมวตกใจ เฮ้ย ทำไมร้านมันเล็ก อ๋อ เป็นร้านหอยทากอะไรอย่างงี้ป่ะ ยังไง มีไฟมา โอ้โห ลิมูซีน ประตูนี่ยาวเฟื้อย อ๋อ นี่ไง ตัวนี้ไงที่มันข้ามเวลามา ห้ามเข้า นี่ กูจะเข้า <laughs> เฮ้ย โห ไอ้นี่กินปลาหมึก อ๋อ เป็นแบบแว่นโฮโลแกรม นี่เลย เจ้าพวกนี้คือใคร สวัสดีเหล่าสาวกโลกเก่าทุกท่าน เป็นเกียรติอย่างยิ่งเอา <laughs> อ่านไม่ทัน ฉันมาจาก อ่า ในอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า เป็นองค์เทพที่ส่งฉันมาพร้อมกับภารกิจสำคัญ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่กรุงโซลเก่าๆ เรื่องหอยนั่น เราต่างได้รับคำทำนายกันเรียบร้อยแล้ว แต่ฉันคิดว่าเรื่องเล็กน้อยแค่นั้น ไม่เห็นจำเป็นอะไรที่จะต้องเรียกวิดีโอคอลพร้อมกัน เดี๋ยวก่อนผู้ข้ามมิติ คราวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ มันได้รับการยอมรับจากผู้สังเกตการณ์เลยล่ะ <laughs> เรื่องนี้แกไม่ต้องกังวลไปหรอก พวกเราไม่ได้เพียงแค่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เพียงครั้งแรกเท่านั้น วางใจเถอะเจ้าหอยทากนั่น ไม่มีทางรอดไปจากโคเลียวได้หรอกนะ แต่แต่แต่ว่า <laughs> เอาแต่การกลับมาขององค์เทพ พวกเราชนแก้ว ชนแก้ว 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 เฮ้ย เกิดการแจ้งเตือนอะไรขึ้นมา เอ๊ะ เหมือนข้อความจะเข้าแฮะ มีผู้บุกรุกเข้ามาในเขตของผมอย่างนั้นเหรอ เฮ้ พวกคุณคุยกันไปก่อนนะ ผมไปจัดการก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรีบกลับมา เหมือนจะไปทำอะไรสักอย่าง เมื่อกี้เห็นมีกุ้งมังกรด้วย โอเค อันนี้คือเราต้องรับมือกับพวกสาวกเหรอ นี่เงย อ๋อ เป็นคนแรกเป็นไอดอลหนุ่มนะผม เผ่าพันธุ์มนุษย์เพศชาย อายุสิบเจ็ด อายุจริงสามสิบห้า โอเค อาชีพนักแสดง ผลงานชิ้นเอกคือ จับคนมาทำตะขาบ เฮ้ย ตัวตัวนี้แท้จริง สาวกโคเรียเบอร์หนึ่ง ข้อมูลที่เหลือค่อนข้างคลุมเครือ แต่จับคนมาทำตะขาบนี่คืออะไรวะเนี่ย น่ากลัวจัด ไอ้เจ้าหนุ่ม คนที่มาขัดการประชุมของฉันคือนายเองสินะ นายต้องชดใช้ในสิ่งที่นายทำไปสักหน่อยแล้ว นี่ตีมันเลย <laughs> ตีมันซะ เฮ้ย เราสู้ได้เนี่ย โอ้ย จิ๊บจิ๊บ อือ อีกที เรียบร้อยกระเด็นเลย <laughs> ตีทีนี่คือแบบกระเด็น เรียบร้อย เฮือก ปะ เป็นไปได้ยังไง นี่เราแพ้หอยทากเนี่ยนะ <laughs> องค์เทพได้ประทานดวงตาเย้ายวนให้เราแล้ว มันสามารถกัดกินความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ได้ แต่ฉันไปถอยทากไม่ใช่หรอวะ <laughs> เราใช้มันควบคุมกองทัพแฟนคลับ มาบังศัตรูตรงหน้าเรานี่แหละ เฮ้ย อะไรอะ มันจะทำอะไร พลังขึ้นเตา โอ้โห ไอ้พวกนี้คือแฟนคลับสินะ โอ้โห เปลี่ยน เปลี่ยนหมดเลย โอ้โห ลูกพี่ไปก่อนเถอะ ผมจะยื้อเอาไว้เอง เดี๋ยวสิ ใครแตะก้นฉัน <laughs> ขอแค่โค่นล้มฉันไม่ได้ภายในสองเทิร์น ฉันก็จะหนีออกไปที่นี่ได้เสมอนะ อ้าว เกิดอะไรขึ้นกัน เอ๊ะ อ๋อ ตีกันเองอะ โอ้โห หอยทากเรานี่แบบโคตรเทพ เฮ้ย เหมือนดูดพลัง เข้ามาในปาก ได้รับเซลล์ใหม่มีพัฒนาการอีกวะเนี่ย เชิบ ได้รับรางวัล เอ่อ ได้รับเซลล์จำนวนมหาศาล มาจากเหล่าแฟนคลับนะครับผม อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ ไหกิมจิ ไหกิมจิ กินแล้วอร่อย ไม่ใส่วิตามิน อะไรวะเนี่ย โอเค เก็บมา ไหกิมจิ จิ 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 โอเค นี่คือ เอาล่ะ เปิด อ่ะ กระเป๋าการ์ดนะขึ้นมาเถอะ อ่ะ แล้ว อ่ะ ให้เลือกอันนี้ใช่ไหม แลกเปลี่ยน ให้ทำอะไรก็ทำครับผม <laughs> เหมือนกับไปไหกิมจิเอาไปแลกของประมาณนั้นนะ โอเค อันนี้ก็มีพัฒนาการได้อีกแล้วสินะ อันนี้เป็นระบบร่างกายนะ โอเค พัฒนาร่างกายตัวเองสักหน่อย กล้ามบึกเลย <laughs> กลายเป็นอะไรเอ่ย เป็นผิวเม่นนะครับผม สะท้อน damage บวกสิบแต้มนั่นเอง ตัวเราจะมีหนามใช่ไหม นี่ไง หนามมาละ <laughs> มีหนามด้วย โอเค ได้มาแล้วครับผม ครั้งนี้ใหญ่เข้าหนีได้เชล โอเค ไป จัดการท้าทายเหมือนเดิม สู้มัน อือ หุย เราสู้แรงมากอะ <laughs> สองทีนี่คือแบบกระเด็น ชนะอย่างสมบูรณ์ เมื่อหอยทากสำรวจ ในครั้งถัดไป อ่า ไม่จำเป็นต้องท้าทายอีก โอเค อ่า เป็นไปได้ยังไง เราเป็นถึงสาวกขององค์เทพเชียวนะ ทำไมถึง เรียบร้อยตายซะ โอเคทุกคน น่าจะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวพาหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเนาะ สำหรับเกม อ่า ลูกกบ <laughs> จำชื่อเกมไม่ได้อะ Super Snail เออ ก็เป็นเกมแนวแบบย้อนเวลาไปช่วยโลกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สู้กับพวก อ่า เทพปีศาจต่างๆ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ตอนนี้ก็กำลังแบบสำรวจหานู่นหานี่กันอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงมาเจอกันอีกทีใน part หน้าแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วผม สวัสดีครับ